ไม่ต้องไม่ต้องปั้นเลยอะ
เฮีย
กูกลั่นกรองมาแล้วไง แบบกูพูดแบบซอฟที่สุดแล้วนะ
อย่าพูดเลยบางทีก็แรงเกิน คนฟังคนฟังบั่นทอนจิตใจวะ
โอ้ โอ้มันก็ มันก็ด่ากูเหมือนกัน
มันก็มันก็อย่าไปตอบโต้ดิเออ
กูเข้าใจ การจองเวร
เออ
ไม่ระงับด้วยการไม่จองเวร
ไอ้เหี้ย
แต่แต่กูจะจองเวรมัน ว่าทำไมต้องต้องอยู่นอกวงตลอดวะ หัวเราเอ้ย
จะไปรู้ไม่ได้ ถามมันสิ แล้วกูใส่ชุดอะไรของกูมาวะเนี่ย
หัวร้อน แต่กูจะไปคุยกับ จี เอ็ม มึงจะอะไรกับกูวะ ไอ้เหี้ย กูว่าไม่ได้เป็นที่ จี เอ็ม ว่ะไอ้แบงค์มันโดดช้ามากกว่ามั้ง เนาะ
ไอ้แต่มึงบอกว่าลงตรงที่ไม่มีคนนอกเมืองไงว่าลงนอกเมือง
นั่นแหละ
เออมึงอยากแคมป์ไม่ใช่อยากฟาร์มเหรอ
เอออยากมาไม่เหรอ
ฟาร์มก็อยาก
ไอ้บ่นทุกตาเลย
นอกเมืองมันก็มีตั้งเยอะแยะในวงอ่ะ
ฟาร์มมึงฟาร์มก็ของไปแจกเขาดิเดี๋ยว
จะเก็บของมึงห่วยไป
ตาเมื่อกี้
อันนั้นกูไม่ได้ตั้งใจเว้ย
ตายคา ตายคารูทเลยรูทพัง
เอ้ยไม่ตายวะ
ไม่เอาวะ
ไม่ตายวะสองนัดไม่ตายวะ W เลยนะเพื่อน W E S เลยนะ
ตุลุก
เฮ้ยตูเต้เหี้ยไม่ใช่วะนึกว่าตูเต้
ตุลุกตุ ลุ
เอาวะ เฮ้ยได้อยู่อ่ะเฮ้ย
ยิงบอทวิ่งเยอะวิ่งโดดเรื่องใจผม
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะได้เอออย่างนี้ต้องยิงคนโดนแล้วล่ะอย่างเงี้ยมาได้หมดอะมาได้ได้หมดต้องสดชื่นนะ
ลาลาลา ลูกกาดา ลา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  วาวาวา ลาลาลา ตุตา ชูชูชอ ชูชูชอ เงียบไปหมดเลย
หืม
เอา กูเหงาเลยไอ้เหี้ย
อะไร
เออกูเข้าใจแหละอยู่คนอยู่คนเดียวมันก็เหงาเป็นนะ
เออ <laughs> เออผมบอกว่าเอ้ยพูดผิดแล้วกูไม่ได้
อยู่ อยู่จนบ้าเลยโอ
เคว้งเลยเคว้งเลย
ไม่มีใครอยู่ในบ้านมึงเลยเหรอโอ้
อยู่จนเพ้อแล้ว
อืม
ฮะ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านมึงเลยเหรอหรือว่ามึงอยู่คนเดียว
ไม่มี
อ๋อกูกูก็ว่าอยู่ทำไมถึงเหงาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว อืม มันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
<laughs>
คิดวุ่นวายจะทำไหนดีวะ โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลั้นลาตามประสาคนโสด
มึงจำมาจากในหนังใช่ไหมเนี่ย
นั่นเพลงหญิงลีนี่หว่า
เหี้ยเพลงสมัยไหนด้วย
นั่นเพลงหญิงลี
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยกูว่ามึงจำมาจากในหนังว่ะไอ้เหี้ยกูคุ้นๆอยู่
เพลงหญิงลีไง
เฮ้ยหนังมันก็มีมันต้องพูดอย่างเงี้ยมันเป็นละครแน่นอนเลยละครใช่ไหม
ที่เลย
ละครเก่ามาก
เป็นเพลงไงไม่เคยฟังแล้วโอ้ย
ไม่
แล้วกูจะไปหยิบยายังไงวะเนี่ย
เคยฟังแต่ไอ้พวกตลกที่มันชอบพูดกันอะไอ้ที่โอมพูดเมื่อกี้
กูหยิบยาไม่ได้
คนเพลง เพลงเก่าแล้ว
นะโมนะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดรวมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์เบ็ดจนมิดไม่สะใจโอ้โห
บิดสบายบิดมอเตอร์ไซค์ ตึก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 
โอ้โห
โอ้โห
ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิเราอีกน้อยสิแล้วก็ลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกๆก็เล่นไพ่เย็นตาโฟ
ตึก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 
กูต้องมาฟังอะไรวะเนี่ย
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะวะโตอะปิโสอิสุโต
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่หนักแล้วไอ้นี่หนักแล้ว
นะ
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยพี่เอกเขาร้องไงไม่รู้ว่ะลืมแล้ว
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวะพาหุงมุปมะปะวันตุสัพพมังคลา
ไอ้เหี้ยนี่แม่งน่าจะร้องตามพี่เอกแน่นอนไอ้เหี้ยมึงจำได้ไงวะ
เพลง แฟน แฟนมาแท้ไงแฟนมาแท้แฟนมาแท้
ไอ้แค่ไอ้เหี้ยกูยังจำไม่ได้เลย
ไม่กูดูจากตลกมา
ไม่ใช่นี่มันเพลงพี่เอกไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เนื้อเชิญยิ้มไง ไม่ พี่เอกเขาเอา
ไม่ไม่ผมว่าจะตลก
เขาเอามุกจากตลกไป
เออพี่เอกเขาร้องนะ อ๋อ
กูรู้มาจากกูเอามาจากนุ้ยเชิญยิ้ม
แต่ว่าของพี่เอกมีกะละมังอะไรหล่นใส่หัวอะไรไม่รู้อะมีด้วย
ใช่
เออเขาร้องกะละมังอะไรก็ไม่รู้แล้วแล้วพี่เอกก็ร้องต่อไปมัวมัวซัวๆไป
เออ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไม่เหลือบอลให้กูสักตัว
เฮ้ยตุตีก็ตุตี
ไม่เคยกลัว
ตุตี
เอเคเว้ย
มึงทำอะไรวะ
นะโมมันโก้จริงๆ
เฮ้ย ร้องร้องร้องนโมที่มึงร้องนี้เอาแบบเอาท่อน เอาท่อนแรปแรปอะ
กูหารถเถอะ
โอ้โหองค์โคตรใจเลยมึง
จริงๆมัน จริงๆจริงๆเพลงเนี้ยมันมาจากไอ้นั่นเว้ยสาวบางโพเว้ย สาวบางโพมันโก้จริงๆ ใช่ใช่กูเคยฟังอยู่
อืม
คิดอยู่ทุกวันคิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกครั้ง ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
เฮ้ย
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิด
เด้อยี่เลย
แต่ไม่ถึง
อันนี้อันนี้ นี่ชอบใครอะฉบับใคร
คิด เธอไม่ ฮะ
อันนี้ฉบับใครฉบับใคร
เธอ เอออันนี้กูร้องเองอะ
เหรอ
คิดเองคิดเอง
โอเคโอเค
เธอรู้บ้างไหม
ไม่รู้
แบบไอ้นั่นไงแบบสุนทราภรณ์ไง
อืม
ยังมีคนที่ทุกข์ทรมาน อยากรู้เพียงในใจ
ไม่อยากรู้
ในใจของเธอกับ
ไอ้เหี้ยนี่มั่วไว้นั่นนะ
มันเท่ากันหรือเปล่า
กูกูกูว่าเบอร์สี่ปิดไมค์ไปแล้วล่ะกูว่านะ
ถามจริง
เออกูก็ว่า
ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
เออมึงไม่ได้คิดเองหรอกมึงอยู่คนเดียว
เอ้ยสักทีนะสักทีนี่
ความคิดถึง
ที่ ที่เบอร์สามมาสักทีดิ
เธอส่งไป
เต็มหัวเลยเต็มหัวเลย
เออโดนเบอร์สามเลยแล้วโซนไอ้เหี้ย
ส่งไป ไม่ถึงใจเธอเลย แค่นึกภาพความหลังฉันก็มีน้ำตา
ไอ้เหี้ยเพลงพันเทปเพลงนี้ดีก้ว่า
รู บ้างไหมมันเจ็บแค่ไหน
อืมเก็บแค่ไหนอะ
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
เคยส่งด้วยเหรอ
ส่งไปไม่ถึงใจเธอเลย
เหี้ยเหี้ย
เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่น
เอาเพลงอื่นดิเอาเพลงนี้ดิ เป็นหน้าสุดท้าย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งเธอลง
ไปโอมไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนไปไปรับเบอร์สี่ไป
เฮ้ย
เขากอดขาเธอเอา
เฮ้ยโอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไว้
เออ
โอ้ยเชี่ยมันขี่ไม่ดูเลย
<laughs>
พนมสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่า
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
หัวอะไรหัวอะไร
ขอขอหิ้วยาก่อนขอขอหิ้วยาก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหัวอะไรหัวอะไร เอาไปร้องร้องมู่แล้วนะ
เอามึงขี่ไปไหนอ่ะ
กูกำลังตึงอยู่
ตึงตึง
สมองกูกำลังประมวลผลอยู่
ตึงอยู่กำลังตึงอยู่
ซอฟต์แวร์ไม่ทำงาน
รถมันติดต้นไม้
ไอ้สัตว์ติดต้นไม้ ปวดยาไปมันคงไม่มีประโยชน์ตาคนมันหมดใจแต่เธอเธอเธอจักรัก
เฮ้ย
ยังผูกใจ แต่เธอพี่ก็พี่รับใจฉันหน่อย
ไอ้เหี้ย
อย่าบ่อยจะใจน้อยเลื่อยไป
ไอ้เหี้ยมึงทิ้งกูไอ้เหี้ยไอ้เมื่อเหี้ย
เออมันนั่งได้สามคน
ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เอาปักกี้มา
เจ็บปวดอยู่ทุกเรื่องกันเลยก็มันนั่งได้สองคนนะอันนี้นั่งได้สามคน
โอ้ถ้ามีปักกี้ก็บักได้อยู่อะ
เออ
จุ้ย
นี่นี่ตรงนั้นมีรถไม่ใช่เหรอน่ะ ถนนข้างหน้า
อ๋อ เกิดใหม่ จ้า
ว้าย
ขี่รถเหี้ยมากเลย
เฮ้ย
ว้าย
เอาไปขี่เลยไปขี่เลย
โอ้ยังไกลเลย
ขี่เลยขี่เลยขี่เลย
โอ้ยทำไมมองมันไกลจังวะ
นี่ไงให้เบอร์สี่ขี่เลย
ก็โดดซะนอกเมืองเลย โดดซะนอกเมืองเลย
ก็มึงบอกกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ทิ้งอมได้ไหมทิ้งอมแล้วมารับกูด้วย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
นี่บักกี้นี่ไง
ทิ้งตัวลงภูเขากอดกอดเราไว้ ไปเลยพวกเข้าเข้าวงเลย
ร้องเพลงเป็นหน้าสุดท้ายดิ
อะไรนะ
เป็นหน้าสุดท้ายอ่ะร้องดิ
เออกูร้องไม่เป็นว่ะ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินอ่ะ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีใช่ไหม
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีอ่า
กูร้องไม่เป็นกูร้องได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมึงจะโดดน้ำทำควยอะไรเนี่ย
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที
หากูจะตายด้วย แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
พูดเรื่องเขาดาวมันน่าตลกน่ามองตัวเองที่หน้ากระจกเอ
เพื่อนแม่งเหาะ เหาะลงมาเลย
เอ้าอยู่ไหนกันน่ะ
เธอกับเขารักกันจนข้ามไป
เพื่อนแม่งขี่ลงน้ำไอ้เหี้ย กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
สุดยอดไปเลยเฮียขี่รถ
เว้ยเลย
เราคานเหรอ
รวยมาก
โอ้โหเพื่อนมันก็ขึ้นไปได้
เออกูว่ามันคงจะจะรำคาญมึง
เฮ้ย ไปรับเพื่อนกัน เจ็บนะวงเจ็บนะ
ใช่แล้ว ยาหมดแล้ว
ไปไป
วงเจ็บ
ไปตรงเพื่อนเนี่ยไปตรงเพื่อนเดินไปอีกหน่อยเดินไปอีกหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรอกูด้วย
ไปวะ
ไปเลยไปเลย
สองนาทีเอง
ต้อง วิ่งวิ่งตามเพื่อนไปไอโอม
วิ่งแบบพี่ตูนเลยนะ
เป็นหน้าสุดท้ายของโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไปหารถก่อน
โอ้ยเจ็บจัง มายุงต่อยเลยวะ ยุงต่อยยุงต่อย
<laughs> ยุงกัดไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานบอกยุงต่อยไม่ใช่เหรอ
ยุงกัด
เอ๊
เฮ้ยทำไมมีรถสองคันวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมีคนแล้วไอ้เหี้ยมีรถสองคันเดี๋ยวก่อน
เออช่างไม่เถอะ
ปล่อยแม่งกูเอารถแล้วกัน ไปเลย เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที
โอ้โห
เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยมีคนไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยมีคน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 ในบ้านเก่าในบ้านเก่าที่เรามาเมื่อกี้มีคน
เออไม่ต้องอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รับเพื่อนก่อน
ยกหน้ามาเลยเนี่ย
เออรับเบอร์สี่เอง
พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกแอร์
เบอร์สี่น่าจะรู้เรื่องกว่าโอมนะ
รักกันกับเขาจนข้ามปี
ปิ้นปิ้น
เดี๋ยวไปเลยยกล้อ
ไหนไหนคนตรงไหน
ตรงที่เราไปเอารถเมื่อกี้
เอามีเหรอ
เออเห็นรอยตีนขึ้น
ไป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 
ก่อนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้กระตุกชิบหาย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว อยู่ในบ้านนี่นี่ในบ้านชั้นเดียว เฮ้ยไม่ไม่น็อกไอ้เหี้ย ในบ้านคนหนึ่งข้างนอกคนหนึ่ง
เรียบร้อย
โอ้โหเกือบตาย
เนาะ ว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้มันเอ้ยมันน็อกเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่น่ามีแล้วมั้ง น่าจะเล่นแยกกัน
เออกูว่างั้นไว้เพื่อนทิ้งโง่
ขึ้นไปด่าตัวพี่
ผู้คูณสี่ว่ะ
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่อง
เอามาข้อเลยแล้วกัน
มึงร้องเป็นอยู่ท่อนเดียวเลยวะ
ของค่อยจะดี ว่ามันหนาวทุกที เรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกแอร์ เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี ไอ้จริงมันมีเนื้อแค่นี้ไอ้เหี้ย
ร้องแค่นี้
เออมันมีเนื้อแค่นี้
เออไป
<laughs> มันมีเรื่องแค่นี้ กูร้องเพลงลง TikTok ไง
ต้องมีอีกดิเพลงที่เลยมีแค่นั้น
เออกูร้องเพลงใส่ TikTok ไงแล้วกูไปตัดเสียงให้เล็กลงเฮ็ดแค่
เออ ที่ต่ออีกเยอะ
จี้จอกจี้จอกจี้จอกอ่ะชอบจี้จอกอ่ะ <laughs> กูน่าทำเสียงเด็กร้องนะในเครื่องบินเมื่อกี้ <laughs>
เสียงว่าไอโอไอโอทำเสียงดิ
เออทำเสียงไอ้นี่เป็ดอะไอ้เป็ดอะไอ้เสียงในการ์ตูนอะดิ
อะไรวะ
เออ
สนีย์อะ
มาดูตำราแป๊บหนึ่ง
กูก็ทำได้อะ ปิดประตูด้วย อะไร อะไรแม่ หนาวปิดประตู มายืนทำอะไรตรงนี้ ปิดประตู ปิดสิเว้ยเอาเอา มันหักแล้วอะ นอนทับแว่นหักเลย <laughs> นอนทับแว่นหักเหรอ เออเปล่ามันหลุด <coughs> มันหลุดเฉยๆ ต่อแล้วต้องใช้กาวตาช้าง เยี่ยมไปเลย ปิดประตูปิดให้สนิทนะ เฮ้ยมอไซค์กูอะ เฮ้ยมอไซค์ไปไหนอะมอไซค์กูอะเฮ้ยมึงเอามอไซค์กูไป
โหลดบักกี้ไปดีกว่าไปโอไปบักกี้ดีกว่า
เฮ้ยมึงเอามอไซค์กูไปเฮ้ย
นี่มอเตอร์ไซค์นี้นี่ไงนี่
อ๋อ
ตรงเบอร์สี่
สวัสดีครับเบอร์สี่ขึ้นไหมครับผม ผมคนหล่อฮาซิ่งนะจ๊ะขึ้นนะจ๊ะ
เอา ไปแล้วประสูติแล้วองค์ประสูติแล้ว
ไปแล้วครับผมโอมไปแล้ว พามันขึ้นไปด้วย พามันขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พามันขึ้นไปด้วย เออนั่นแหละเออ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่หลุดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาให้หมดเอาก่อนเดี๋ยวรับ
อ่ะหลุดหลุดหลุด
แทนเรา
โอเค <laughs> โอ้ยเหี้ยเน็ตกูเหี้ยเน็ตกูหมุน ขึ้นหน้าสุดท้ายของฟ้าเป็นสิ่ง ไปเลย
ไปเลยไปก่อนเลยไม่ต้องค่อยๆไปวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถบิน <laughs> ไอ้เหี้ยรถ ไอ้เหี้ยรถบินไอ้เหี้ยปิงปิงขึ้นว่ะ เดี๋ยวพาบินไอ้น้องเน็ตพี่ปิงขึ้น ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไกลดิเดี๋ยวช่วยไม่ทัน
มาแล้วมามาอย่ารออย่ารอ <laughs> ค่อยๆมาค่อยๆมา
เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย ต้องเล่นจนแบตหมดแล้วมั้ง เข้าวงไปเลยไปเข้าวงไปเลยก็ได้ไป
โอเค
ไปหาที่แคมป์อ่ะมันยังไม่มา รอมันมาก่อนแล้วค่อย
ไปพร้อมกันเลย
เลย มันช้า
เออ <laughs> เอาระเบิดปาแม่งเลย
อย่าทำเช่นนั้น
<laughs> เฮีย
ไปเลยไปก่อนเลย
เอออย่าไปดูคนให้
มาแล้ว
<laughs>
ขึ้นมาไปไหน
เฮีย มายังวะน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เว้ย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 
ไอ้เหี้ยโอ้ยวงบีบไอ้เหี้ย
มันหลุดมันหลุดมันหลุดว่ะ
อ๋อ
อยู่ดีก็เด้งออก ไม่ตายเหรอเนี่ยสุดยอดเลย
ตัวมึงมานี่ไง
บ้านหน้าบ้านหน้าเลย
ความพยายาม
บ้านหน้าบ้านซ้ายบ้านขวา โดยการรับส่งถึงที่ นี
โอ้ยนี่อะดิฟแม่งเลย
่
มีคนรุดไปแล้ว
ดิฟแม่งเลยสุดยอดจริง โอ้ยไม่มีน้ำเลยเหรอ มีน้ำมันว่ะแต่ไม่มีน้ำนะเฮ้ย โอ้ยมือเย็นหมดแล้ว
ตั้งตั้งงาน ทีทีพัก เออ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 เจ้าได้น้ำเอิน กินกระเด็น เอยไปเป็นจุน ป่วยหามโหลา เอ
ว่ามีคนไหม
เห็นคนปะ
กัมปนาท
ไม่เห็นเลยวะ
สุทาวาสไว้
มึงว่ามี
เล่น
วัน
คนไหม
ที่ไหนกันวะ
เฮ้ยมีคุณมีรถว่ะ
ไหนอะ
ไหนไหน mark ดิ mark ดิ mark ดิ
บักกี้จอดจอดแล้วมันจอดแล้ว
ไหนวะ
เอ่อ
Marked a vehicle.
mark ดิ mark ดิโอเคโอเค
มันวิ่งมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว ตรงแถวๆเนี้ย
Marked a location.
แต่ไม่ใช่ตรงฟาร์มนะ
อ่า วิ่งไปโกดังแล้วเหรอ
เออมันลงจากรถอะน้ำมันมันน่าจะหมด
เฮ้ยมีรถมา
เออ
มันจอดมันจอดไอ้เหี้ย
เขาบ้านเราไปเลยเหรอ
อ๋อแออ๋อ airdrop ตรงนี้ไอ้เหี้ย
น้ำก็ไม่มีว่ะ
ใจเย็นดิ
ปาควันปาควัน
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่
ตายยังอ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนมันตายกูยิงเพื่อนมันตายเลย
อ่าโอเค
แต่ว่ามันมีตัวนะมันมีตัว
แล้วทำไมมันยิงแค่นี้มันต้องทำไมไม่มากัน ไม่มาคนเดียวเหรอ
เออเออมันมาอีกมันมีมันมีมันมีอีกเพื่อนมันมันมันมาตีหนึ่ง
นี่แล้วทำไมมันไม่ช่วยเพื่อนมันยิงวะ
เฮ้ยสองคนป่าวะ
เฮ้ยมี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  เห็นรอยเท้ามาแล้ว
อ๋อแอบอยู่เหรอ
มันจะอยู่ข้างบนแล้วมั้ง
อ๋อเห็นแล้วอยู่ข้างบน ตายตายตาย
ตายเลยนะ
ตายเลยตายเลย
มันมาสองคนเหรอ
เออสองคน
เป็นเนื้อสุดท้ายของปฏิทิน
สองหรือสามวะ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ กูเก็บ airdrop แล้วไปบ้ายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้โฟเลยวะไม่มีโฟเลย
โอ้ยร้อยนัดร้อยนัด ไปแล้ว
มีนะไอ้ตรงที่มาร์ค
เยี่ยมยอดมะพร้าวแก้ว เป็นเนื้อ
ยังมีคนอยู่ไม่รู้
เฮ้ยใครเอามั่ง มีแผ่นท้าย เอ็ม สี่ กูเอาร้อยนัดมาเลย
พันท้ายนรสิงห์
เอ็ม สี่ ไอ้ท้าย
ที่หนาวอ่ะ
เออดิมันเย็นเย็นหนาวหนาวไงไม่รู้
รถจี๊ปเฮ้ยมันขึ้นรถจี๊ปแล้ว
ไหนวะ
รถจี๊ปเลยน่ะ วิ่งป่วนอยู่น่ะ
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
Marked a vehicle.
ไม่เห็นเลยวะ
เฮ้ยมันขับรถแล้ว
อย่างนี้ต้องนอนยิงแล้วสเปรย์แล้วล่ะ
โอ้โหชิบหาย
<laughs> ปืนแม่งดังไงเหี้ย
อ๋อเห็นแล้วชุดทีนี้
มาทางนี้
โดนโดนตัวด้วย ไม่นอกวะ
อ๋ออยู่นู่น
มันบั๊กตรงนั้นบั๊ก
โอ้ย
มันบั๊กดินหน่อยเฮียดิน ดินไอ้เฮียดินบั๊กไอ้เฮีย มันไอ้เฮียมันบั๊กดินดิน เน็ตเป็นเฮียอะไรเนี่ย อ๋อเน็ตไปแล้วเน็ต <coughs> เน็ตเป็นอะไรอีกอะจ้าเน็ตจ้าเน็ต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 จ้าเป็นอะไรอีกเนี่ย สวยไปเลยเน็ตกูเน็ต
ชุบอ่ะ ชุบอยู่ปะ
โอ้ยเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
มันหลุดอีกแล้ว บริษัทระเบิดแล้วมั้งอีก
เฮ้ยเหี้ยเน็ตไอ้สัตว์เน็ตกูหลุดบ่อยใช่ไหมเลย โอ้ยกูไม่ชุบเลยไอ้เหี้ยไปแล้ว โอ้ยยุงตัวใหญ่วะ ตรงนี้เนียนปะวะ คงจะเนียนนะ
ไม่รู้ไปตรงนั้นเล่นได้เหรอ
ไม่รู้ว่าเนียนหรือเปล่าไม่รู้
ได้มั้ง
น่าจะเนียนนะกูขอละขอให้เนียนนะ
มันมีคนวิ่งมาทางบ้านนี่ไปไหนแล้ว
ตรงป่านั้นไม่มีนะ
โห มีแต่คนใช้วิชางูทั้งนั้นเลยวะ
<laughs> มันต้องงูแล้วล่ะไอ้เหี้ยไม่งูก็ไม่ได้อะ
หาใครไม่เจอเลยอ่ะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นเปล่าวะ
เหลือหกเออเหลือเหลือสามคนว่ะเอาว่ะ สามสามว่ะเฮ้ย
ตีหรือวะเนี่ย
เออว่ะกูว่างั้น
โอ้เงียบเกิน
มันไม่เปิดเลยเหรอ เปิดก็ได้เปิดตั้งนัดนึงอะพวกมันอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังวิ่งเข้าวง
ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะไอ้เหี้ยโดนหัวด้วยไอ้สัส
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
<laughs>
ตาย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 
สวยเหลือตัวเดียวอ่ะ
ตัวนี้อยู่นู้นแน่เลยฝั่งนู้น ประมาณตรงเนี้ย
กูว่างั้นอะ
ตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย
เออกูว่างั้น
น่าจะนะน่าจะ
กลัวร้อยนัดกาดเลยกันวิ่งเลยครับผม วิ่งสู้ฟัดเลยจ้ามาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในจ้า กูปาควันนะอันนี้กูปาควันนะ เออเออปาควันปาล่อปาล่อ โอ้ยเน็ตหลุดอีกแล้ว
ต้นไม้ปะ
เน็ตหลุดอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่ะ โอ้ยเหี้ยเน็ตหลุดไอ้สัตว์เอ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เจอเหรอ ไหนวะ
ตายแล้ว สวยเบอร์สีสวยสวย
โอ้โหเยี่ยมว่ะ
สวย
เยี่ยมว่ะ ที่หนึ่งมาว่ะเฮ้ย เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ฉันมาเกือบทั้งปี